เมื่อถึงวันประชุม ให้ผู้เข้าร่วมประชุม กดลิงก์สำหรับลงทะเบียนเข้าร่วมประชุม จากนั้นกรอก Username และ Password ที่ได้รับจากอีเมล หรือยืนยันตัวตนผ่าน โอ ที พี กดปุ่ม Sign In เมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้น ระบบแสดงข้อมูลการลงทะเบียน ซึ่งจะถือว่าผู้ถือหุ้นดังกล่าว ถูกนับเป็นองค์ประชุมเรียบร้อยแล้ว กรณีผู้เข้าร่วมประชุมต้องการรับชมการถ่ายทอดสด ให้กดปุ่มสีฟ้าด้านล่าง จะปรากฏหน้าจอให้ผู้เข้าร่วมประชุม ยืนยันตัวตนก่อนเข้ารับชมการถ่ายทอดสดผ่าน Webex Meetings สำหรับการใช้งานผ่าน พี ซี หรือแล็ปท็อประบบจะแสดงชื่อและเลขทะเบียนผู้ถือหุ้น กรณีรับมอบฉันทะจะมีดอกจันต่อท้าย ให้ผู้เข้าร่วมประชุมกรอกอีเมลในช่องที่กำหนด ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมต้องกรอกอีเมลให้ตรงกับที่ทำการยื่นแบบคำร้อง จากนั้นกดปุ่ม Join Now เพื่อรับชมการถ่ายทอดสดต่อไป ส่วนการใช้งานผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ ให้ผู้เข้าร่วมประชุมกดปุ่ม Join เพื่อรับชมการถ่ายทอดสดได้ทันที สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมที่ใช้งานผ่าน พี ซี หรือแล็ปท็อป เมื่ออยู่ที่หน้าจอของ Webex Meetings ให้เลือกเมนู Multimedia Viewer และกดปุ่ม Continue ส่วนการใช้งานผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ สามารถเข้าสู่ระบบได้ สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง กดลิงก์ลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมจากทางอีเมล สอง กดลิงก์ที่เมนูแชทจากทาง Webex Meetings จากนั้นกรอก Username และ Password ที่ได้รับจากอีเมล หรือยืนยันตัวตนผ่าน โอ ที พี และกดปุ่ม Sign In อีกครั้ง เพื่อยืนยันตัวตนในการเข้าใช้งานระบบ Inventech Connect